สวัสดีจ้าแอดมินสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้กับแอดมินนะคะขอบคุณทาง เอฟ ซี ใหม่และ เอฟ ซี เก่าที่น่ารักทุกท่านนะคะขอบคุณจากใจจริงนะคะพี่น้องจ๋า ก่อนจะไปรับฟังรับชมเนาะเราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะจ๊ะ คำเตือนนะคะทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดรับชมเพื่อความบันเทิง และใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะพี่น้องจ๋า แนวทางตัวเลขก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะเป็นเรื่องปกติ เป็นเรื่องธรรมดานะคะมีขึ้นมีลงมีเข้ามีออกปะปนกันไปเนาะพี่น้องจ๋า เราก็มาสรุปแนวทางของเมื่อวานกันก่อนเนาะ แนวทางนอยเฉพาะกิจนะคะศูนย์หนึ่งนะคะแอดมินอาศูนย์เก้าหลุดเนาะ ส่วนล่างนะคะสี่หกนะคะ สี่หกก็มาเนาะมาตัวเน้นมาตัวชอบนะคะสี่หกหกสี่เนาะ ส่วนหกเจ็ดนะคะ เสียดายมากเลยพี่น้องเอาแปดเจ็ดหลุดนะคะส่วนเก้าแปดนะคะโอ้ยเนาะแอดมินเอาแปดหกนะคะหลุดนะคะพี่น้อง น้อยปกตินะคะเจ็ดเจ็ดนะคะก็หลุดไปนะคะแปดแปดนะคะก็ไม่มีเนาะส่วนน้อย วี ไอ พี สองศูนย์ก็ไม่มาใกล้เลยเก้าสี่ก็หลุดนะคะสรุปแล้วคือเข้ามาหนึ่งน้อยเนาะ มาตัวเน้นอยู่นะคะพี่น้อง โอเคนะคะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนาะเราก็มารับชมของวันนี้กันเลยจ้า วันที่สามเนาะ วันที่สาม เดือนสิบนะคะปีหกสิบสี่ แนวทางฮานอย สี่น้อยมัดรวมนะคะ วันนี้นะคะแอดมินก็จะเจาะไปเลยเนาะก็จะมี แปดสองนะคะ แล้วก็จะเป็นเก้าสี่ แล้วก็สองสี่นะคะ ก็จะเป็น เก้าสองนะคะ เจ็ดหกเนาะ แล้วก็เก้าเก้ากันเบิ้ลนะคะ ตัวที่แอดมินชอบก็จะเป็นเก้าเก้าเนาะ แล้วก็สองแปดแปดสองนะคะ แล้วก็สองสี่สี่สองเนาะ ทุกอย่างทุกแนวต้องไปกลับนะคะ ไปกลับทุกครั้งนะจ๊ะพี่น้องจ๋า สำหรับคนที่ชื่นชอบก็แคปหน้าจอไว้ได้เลยจ้า ก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะ ฝากบ้านหลังเล็กๆน้อยๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ ฝากปลูกต้นรักปักต้นตะไคร้ให้กับแอดมินด้วยนะคะ แอดมินจะได้มีกำลังใจคำนวณแนวทางตัวเลขสวยๆงามๆมาฝากนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรง รวยๆเฮงๆกันทุกวันทุกคนนะคะ สำหรับวันนี้ แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีจ้า